สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับได้รถไถฟอร์ดรุ่น 5,000 นะฮะตัวนี้เป็น T5 นะครับผม T5 เป็น 5,000 แท้นะครับผม 5,077 เดี๋ยวพาไปชมรอบรถนะครับคันนี้ได้มาใหม่นะฮะเดี๋ยวเราจะ ขายตามสภาพนะครับคันนี้ เดี๋ยวช่างป้อมเติมน้ำมันเดี๋ยวจะ test ให้ดูครับ T5 ครับผมนะฮะ77แท้ตัวแท้ตัวเต็มครับ ก็ขายตามสภาพนะฮะอุปกรณ์ติดรถจะเป็นด้านหน้า รู้สึกน่าจะเป็นของแคงหลีครับผม 1,300 ลักษณะคล้ายๆ CMT นะครับ โอ้นี่ฮะ ก็ มีฝาไฮมีรอยเชื่อมนิดหน่อยแค่นี้ครับ ไม่น่าเกลียดนะครับผม นะฮะ สภาพยางก็ประมาณสัก 50% นะครับยางไม่ค่อยสวยแล้ว นะครับสันต่างไว้ตั้งดูดีอยู่ฮะ ครับ ระบบเกียร์ดีครับเครื่องดีครับผม เกียร์ดีเครื่องดีนะฮะ ตัวนี้เป็น C7 แล้วนะครับผมท่อนเกียร์เป็น C7 เห็นไหมฮะ C7 นี้แล้วครับเป็น 77 แท้นะครับมีกองแล้วนะครับผมกองไฮดรอลิก นะครับ ปั๊ม คันนี้เราขายตามสภาพนะครับเอกสารเป็นใบซื้อขายนะฮะ ไม่เป็นเล่มทะเบียนครับใบซื้อขาย ครับ เดี๋ยวจะให้ช่างป้อมของเราทดสอบการทำงานให้ชมนะฮะดู ประสิทธิภาพ กำลังของเครื่องยนต์ ดูระบบต่างๆของรถนะครับ คันนี้ PTO คงทำงานไม่ได้นะฮะ PTO ใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวดูระบบเกียร์ระบบเฟืองท้ายนะครับผมดูว่าวิ่งเงียบไหมไฮดรอลิกเร็วไหมนะครับ แล้วท่านใดที่สนใจรถคันนี้อยู่นะครับผมคันนี้เราขายไม่แพงครับขายอยู่ 199,000 บาทนะครับ 199,000 บาท ฟอร์ด 5077 T5 ครับ ระหว่างที่เราช่างป้อมเช็ครถเรามาดูเทส90ครับผม คันนี้เช็คสภาพใหม่ทั้งคันแบบ 100% นะฮะเครื่องฟิตนะครับผมตีปอกใหม่ ระบบเกียร์ระบบไฮดรอลิกเช็คใหม่นะครับติดล้อระบบสิ่งต่างๆใหม่หมดนะครับนี่หรือเฟืองท้ายมาปรับนะครับผมนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวกองใหญ่ครับผม กองใหญ่ปีน่าจะ 05 นะมั้งฮะถ้าจำไม่ผิด 05 เกียร์ 8x2 นะครับ คันเกียร์อยู่กลางนะฮะ พื้นลอยนี่เป็นตัวพื้นลอยนะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่ฝาเกียร์ข้างให้นะครับ หรือท่านใดชอบฝากลางก็สามารถโทรบอกเราได้ นะฮะถ้าชอบสนใจคันนี้นะครับผม เอกสารทะเบียนพร้อมนะครับคันนี้นี่ฟิตเครื่องยังไม่ run-in นะครับ รอเช็คสภาพก่อนค่อย run-in นะครับคันหน้านี่เช็คใหม่หมด นะครับ ก็คาดว่าใช้เวลาอีกประมาณสัก พักใหญ่ๆครับถึงจะเสร็จนะครับคันนี้ นี่ฮะนี่เป็นงานเฟืองท้าย เครื่องเพลาท้ายนะครับเช็คสภาพใหม่ ครับผม ถ้าชอบจะสนใจ TS90 กองใหญ่นะครับ คุยกับเราได้เลยนะครับผม สั่งจองไว้ได้เลยถ้าชอบนะฮะเช็ค 100% รับประกัน1 เดือนนะครับงาน นะครับผมรับประกันเครื่องยนต์รับประกันเกียร์ระบบแล้วก็ระบบไฮดรอลิกนะครับพอปั๊มขาววอลแพ็กในของเรานี่จะจัดใหม่ให้ทุกคันนะครับทำรถเช็คสภาพนะครับผม นะครับ อ่ะมาชมฟอร์ด 5000 กันต่อ คันนี้นะครับ เพิ่งได้มาวันนี้เองนะฮะได้มาถึงบ้านประมาณสักบ่ายสอง ปิดแมสเลยไหมฝุ่น ไม่มีนะ ดินชื้นเอาไป ดึงดับมันค้างไง ดึงดับมันไม่กลับนะ
ค้างอ่ะ
ค้างดิตึงแสมตึงเป๊ะเลย เดี๋ยวเราชมกันหน้างานนะครับ เครื่องได้นะครับผม เครื่องเกียร์ได้ ลองดูครับ นะครับท่านใดสนใจคันนี้นะครับผมถ้าจะมาดูรถก็มาได้เลยนะครับผมที่ กำแพงแสนนะครับ จังหวัดนครปฐมนะฮะ คุณ 199000 บาทนะครับผมราคานี้ส่งให้ฟรีนะฮะ ขายตามสภาพนะครับผม สามารถมาทดลองรถได้เลยนะครับที่กำแพงแสนนครปฐมนะฮะ โทรนัดหมายล่วงหน้านะครับที่ 0810076640 นะครับผม เนี่ยปั๊มดีครับ มีเสียงคลื่นนั่งรถหน่อยไม่รู้ว่าอะไรหลวมนะฮะ ครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ